ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือสวนสัตว์หมีนะคะ หรือที่นี่เรียกว่า Bärentierpark นะคะ บริเวณรอบๆสวนสัตว์ตรงนี้เราเดินข้ามสะพานหลังจากที่เราเห็นตรงโบสถ์เนี่ยนะคะ แล้วเราก็เดินข้ามสะพานมาแล้วเราก็จะเห็น หลังตอนนี้สวนสัตว์ปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าก็เลยเดินขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลองมาอยู่ในส่วนของส่วนของ Bundeshaus นะคะ ที่เห็นเขียวๆอยู่ตรงนี้ก็คือ Bundeshaus เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าใกล้ๆนะคะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นเรียกว่าศาลากลางส่วนราชการนะคะ แถวนี้ก็จะมีส่วนราชการเยอะแยะอย่างที่บอก ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่ในตัวเมือง Bern ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านหลังของ Bundeshaus นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำอย่างที่เราเห็น เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูด้านหลังวิวของ Bundeshaus นะคะด้านหลังก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสะพานนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำ
ตรงนี้คือวิวด้านหลัง
แล้วก็มองของ Bundeshaus นะคะ
ไปก็จะมี
ภูเขาด้วย แล้วก็จะพาเดิน
พอเดินมาด้านหน้าก็จะมี
ขึ้นมาด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะที่เราจะเดินไปเข้าในตัว
ตึก แล้วเพื่อ
Altstadt นะคะ ที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาเก่านะคะของ Uniqlo แล้วก็นี้ตอนสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะจะพา มันจะเป็นทางเดินที่จะลงไปยังแม่น้ำอะค่ะ ลองพาไปดู เป็นเหมือนอุโมงค์ค่ะ เป็นทำจากไม้ข้างบนก็จะเป็นปูนอย่างที่เราเห็นสำหรับวันนี้ Jup Pa Jup On Tour ก็ขอลาทุกคนเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะคะ